รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนนั้น มีผู้ตั้งคำถามมากมาย เช่น การตรัสรู้คืออะไร และทำอย่างไรจึงตรัสรู้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ว่า ธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความตรัสรู้ คือเกื้อกูลแก่การตรัสรู้ เกื้อหนุนแก่อริยมรรค มี สามสิบเจ็ด ประการ เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม สังวรประธาน เพียรระวังบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น อันคำว่าประธานะ แปลกันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆว่าเพียร สัมมปะ คือสัมมา ก็แปลว่าชอบ คำว่าประธานะนี้ แปลตามศัพท์ว่า ทรงไว้ข้างหน้า คือตั้งไว้ข้างหน้า อันหมายความว่า เป็นความเพียรที่พึงกระทำก่อน ไม่ใช่กระทำในภายหลัง และคำว่าประธานะนี้ ก็มาใช้หมายถึงสิ่งที่เป็นประธานเช่นพระพุทธรูป ซึ่งตั้งอยู่เป็นหลักสำคัญในอุโบสถ หรือในโบสถ์ ก็เรียกว่าพระประธาน พระพุทธเจ้า เมื่อประทับอยู่ในหมู่สงฆ์ ก็เรียกว่าประทับอยู่เป็นประธานแห่งสงฆ์ บุคคลที่นั่งอยู่ข้างหน้า เป็นประธานของการประชุม ก็เรียกว่าประธานที่ประชุม ก็ตรงตามศัพท์ว่า ดำรงอยู่ข้างหน้า หรือตั้งไว้ข้างหน้า และความเพียรที่มาเรียกว่าประธานนี้ จึงมีความหมายว่าเป็นความเพียรที่พึงตั้งขึ้นไว้เบื้องหน้า พึงกระทำก่อน เพราะว่าทุกคนนั้นย่อมมีสิ่งที่พึงทำหลายอย่าง ผู้มีธุระมาก ก็ต้องมีความเพียรที่จะต้องกระทำมาก แต่ในบรรดาธุระที่กระทำนั้น จะทำเรื่องใดเป็นเรื่องหนึ่ง จะทำเรื่องใดเป็นเรื่องสอง หรือเรื่องใดเป็นเรื่องที่สาม ถือว่าเวลาใดเวลาหนึ่ง จะพึงกระทำเรื่องใดในเวลานั้น และเมื่อได้กำหนดไว้ดังนี้ ถ้ากำหนดไว้ว่า เป็นเรื่องที่พึงทำที่หนึ่งที่สองหรือเรื่องที่พึงทำที่หนึ่งก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่เป็นประธานความเพียรที่พึงกระทำในเรื่องนั้นก็เรียกว่าประธานหรือว่าถ้ากำหนดเวลาว่าในเวลาใดจะทำเรื่องใดถึงเวลานั้นก็ทำเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็เป็นประธานของเรื่องทั้งหลายในเวลานั้นคือจะต้องทำในเวลานั้นและความเพียรที่กระทำก็เรียกว่าประธาน ดังเช่นในเวลานี้เป็นเวลาที่ท่านผู้มุ่งปฏิบัติธรรมกำหนดไว้ว่าจะฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมในเวลานี้เรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการฟังธรรมปฏิบัติธรรมจึงเป็นประธานเรื่องอื่นก็งดไว้ก่อนแล้วความเพียรที่พึงทำก็เรียกว่าเป็นประธาน อุปการธรรมในการปฏิบัติสติปัฏฐาน ในการปฏิบัติสติปัฏฐานนี้ต้องอาศัยความเพียรปฏิบัติเป็นประธานในการปฏิบัติสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่า มีความเพียรมีความรู้พร้อมคือมีสัมปชัญญะความรู้ตัวสติมามีสติกำจัดอภิชยาความยินดีโทมนัสความยินร้ายในโลกเสียอันเป็นอุปการธรรมในการปฏิบัติสติปัฏฐานนี้ก็คือมีสัมมัปปธานะความเพียรชอบนั่นเอง กายจิต การตั้งสติกำหนดกายเวทนาจิตธรรมดังที่ได้กล่าวแล้วสำหรับในข้อที่เป็นกายเองและเป็นเวทนาเองก็รวมอยู่ในขันธ์ห้ากายก็เท่ากับรูปเวทนาก็เป็นเวทนาอันบุคคลผู้เกิดมามีขันธ์ห้าอันตั้งต้นด้วยรูปเวทนานี้เป็นภพเป็นชาติที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ตัวรูปตัวเวทนาเองนั้นเป็นอัพยากตธรรมธรรมะที่เป็นกลางๆไม่พยากรณ์คือไม่กล่าวว่าเป็นดีหรือเป็นชั่วเป็นธรรมะที่เป็นกลางๆที่ทุกคนได้มาตั้งแต่กำเนิดเป็นวิบากขันธ์คือเป็นขันธ์ที่เป็นวิบากคือผลของอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมฉะนั้นตัวกายตัวเวทนาเองจึงไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลแต่เป็นสิ่งกลางๆบารมีอาสวะ และก็มาถึงจิต จิตนี้เองที่เป็นตัววิญญาณธาตุธาตุรู้ก็เป็นธาตุอันหนึ่งซึ่งมีอยู่เป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นสิ่งที่อาศัยกับกายนี้ดังที่เรียกว่ากายจิตและจิตนี้เองที่เป็นที่บังเกิดขึ้นเป็นที่เก็บไว้แห่งกุศลธรรมและอกุศลธรรมทั้งหลายแห่งบุญและบาปทั้งหลายแห่งบารมีและอาสวะทั้งหลายถ้าเก็บดีก็เป็นบารมีเก็บชั่วก็เป็นอาสวะ และสิ่งที่เก็บไว้นี้เป็นส่วนละเอียดก็เก็บไว้ในจิตส่วนลึก เหมือนอย่างตะกอนที่นอนอยู่ก้นตุ่ม ดูที่ปากตุ่ม น้ำข้างบนก็ใสสะอาด แต่ที่ก้นตุ่มนั้นยังมีตะกอน ถ้าเป็นส่วนดีก็เรียกว่าบารมี คือทำดีๆไว้ ก็เก็บไว้เก็บไว้ ทำชั่วก็เก็บไว้เก็บไว้ เป็นอาสวะ อาสวะแปลว่านอนจม หรือหมักหมม อันนับว่าเป็นความดีความชั่วอย่างละเอียด ดังที่เรียกว่า เป็นนิสัย เป็นอุปนิสัย มีนิสัยดีก็แสดงออกมาดี มีนิสัยไม่ดีก็แสดงออกมาไม่ดี นิสัยนี้เป็นสิ่งละเอียด เป็นที่อาศัยของทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วที่แสดงออก และเมื่อมีอารมณ์ คือมีเรื่องเข้ามา ก็มากวนตะกอนที่นอนอยู่ก้นตุ่มให้ฟุ้งขึ้นมาปรากฏอยู่ในจิต เช่นว่า มีราคะ ก็รู้ว่ามีราคะ ไม่มีราคะ ก็รู้ว่าไม่มีราคะเป็นต้น และเมื่อสิ่งที่ฟุ้งมา จนจิตรู้ได้ดังกล่าวแล้ว เมื่อแรงออกมาอีกทีก็เป็นอย่างหยาบ ก่อเจตนา คือความจงใจประกอบกรรม
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายก็กลับมาพบกับท่านสาธุชนอีกครั้งหนึ่งในช่วงธรรมะสัญจรขณะนี้อาตมาภาพยังอยู่ที่กรุงออสโลเมือง ประเทศนอร์เวย์ซึ่งออสโลเป็นเมืองหลวงของประเทศแห่งนี้ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณท่าน้ำซึ่งเมืองออสโลนั้นถือว่าเป็นเมืองเมืองท่าที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งของ ประเทศนอร์เวย์นอกจากเป็นเมืองหลวงแล้วก็ยังมีเรือต่างๆเข้ามาเทียบท่าที่นี่มากมายดังที่เราได้เห็นว่ามีทั้งเรือสำราญขนาดใหญ่ มีเรือนักท่องเที่ยวมีเรือข้ามฟากมาจอดณบริเวณท่าแห่งนี้ วันนี้ก็อยู่กับพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์เช่นเคยวันนี้จะมากราบนมัสการขอเมตตาท่านขยายความเรื่องสัมมาประธานสี่ก็ขอกราบนมัสการพระครูปลัดครับ
นมัสการครับ
อยากจะขอกราบเรียนถามว่า
อืม
ความหมายก่อนครับ
ครับ
ความหมายของสัมมาประธานสี่นี่คืออะไรครับ
ความหมายเขาก็บอกว่าป้องกันระงับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอย่าให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ก็คือความเพียรพยายามนั่นเอง
ครับ
เมื่อเรามีความเพียรพยายามรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดี ต้องรู้ก่อนนะถ้ารู้แล้วโอ้มันเป็นเชื้อโรค เราต้องระงับอย่าให้มันเกิดขึ้นเหมือนหมอ
ครับ ครับ
หมอนี่เขาต้องรู้ว่า เชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์เนี่ยเราต้องป้องกันมัน ต้องมีฉีดวัคซีน
ครับ
หรือไม่ก็อย่างเอดส์อย่างเงี้ยมันเป็นเชื้อโรคที่ไม่ดีเราต้องมียาป้องกัน
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่มียาป้องกันเข้าสู่ร่างกายเมื่อไหร่เมื่อนั้นหายนะเข้ามาแทนเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าสัมมาประธานคือเพียรพยายามระงับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอย่าให้เข้ามาสู่ร่างกายของเรา
ครับผม อื ม ครับ
แม้จิตใจของเราก็อย่าให้เข้ามา
ครับ อย่างนี้เราจะมีวิธีระวังป้องกันอย่างไรเพราะว่าเชื้อโรคอยู่นี้เยอะมากแล้วก็พัฒนาไปหลายสายพันธุ์
อือฮึ ครับ
อย่างก่อนที่อาจารย์พระครูจะมานี่ก็ต้องไปฉีดยาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นวัคซีนใช่ไหมครับ
ใช่
เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคเขาบอกไอ้สายพันธุ์ที่เราฉีดปีที่แล้ว
อืม
ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
เอ๊ะก่อนมาไปฉีดอะไรครับกันพิษสุนัขบ้าเหรอครับ
เอ่อไข้หวัดใหญ่ครับไข้หวัดใหญ่
อ๋อ อ๋อครับ
ทีนี้เมื่อเราเป็นไข้แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะรู้สึกว่าเป็นทุกข์
รู้สึกจะมีแฟนคลับมาครับอาจารย์
เมื่อเป็นทุกข์มากๆเนี่ยเราก็อยู่ไม่เป็นสุข
ครับ
ถ้าไม่เป็นสุขหลายครั้งหลายหนเนี่ย
ครับเริ่มไม่เป็นสุขแล้วครับ
เราก็ เริ่มเริ่มที่จะทำให้เรานี่สุขภาพจิตไม่ดี
ครับ ครับเริ่มพูดไม่ชัด
เพราะเราถ้าหากว่ามีความทุกข์เข้ามารุมเร้าจิตใจหรือว่าร่างกายเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข
ครับ
จะนั่งก็ไม่เป็นสุขจะนอนก็ไม่เป็นสุข
อืม
จะเดินก็ไม่เป็นสุขอันนี้คือเราต้องป้องกัน
ครับ ครับ
เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำลายร่างกายและจิตใจของเรา
อ๋อครับ
ลักษณะนั้น
แล้วถ้าเรารู้แล้วบางคนก็รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังป้องกันไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าเขาประมาทอ่ะทั้งๆที่เขาก็บอกอยู่ว่าสิ่งนี้คือไม่ดีนะ
ครับ ครับ
อย่าไปใกล้มันนะอย่าไปใกล้ไฟอย่างเงี้ยถ้าไปใกล้ไฟมันร้อน
อืม ครับ
ถ้าใกล้มากๆมันก็ร้อนมากถ้าเหยียบมันก็ยิ่งร้อนเข้าไปอีกเราก็ต้องป้องกันไว้อย่าเข้าไปใกล้
ครับ ครับ
สิ่งชั่วร้ายต่างๆเช่นความมืดเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วเข้าไปมันก็มืด
ความมืด ครับ อืม
แล้วมันดีไหมล่ะพอมองไม่เห็นก็เหยียบสุนัขเหยียบแมวเหยียบหนูเหยียบหรือว่าเหยียบกับระเบิดหรือว่าเหยียบตะปูอันนี้มันก็นำมาซึ่งความเจ็บปวด
ครับ ครับ อ๋อครับ
ถ้าหากว่าเจ็บปวดแล้วเป็นเชื้อโรคเข้าไปอีกโอ้ยเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายนี่ทุพพลภาพคือเดิน้ไม่ได้
ครับ โอ ครับ
ไปมาไม่ได้นอนสมอย่างเดียวแล้วในที่สุดชีวิตก็ไม่มีความหมาย
ห้ามใจยังไงครับบางคนก็รู้ว่า เหล้าก็ดีบุหรี่ก็ดีไม่ดีทั้งนั้นนะครับสิ่งเสพติดพวกนี้ไม่ดีแต่ก็ยังไปยุ่งยังไปเสพ
ครับ
เราจะมีวิธีห้ามไม่ให้บาปอันนี้มันเกิดขึ้นยังไงหรือบางทีก็รู้ว่าการไปล่วงละเมิดทางเพศไม่ดี
ก็ อืม
ไป มีพฤติกรรมสัมสอนอย่างนั้นมันไม่ดีแต่มันอดใจไม่ได้ครับ
ก็พยายามศึกษาว่าโทษของสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรบ้าง
ครับครับ
แล้วเห็นผลสุดท้ายของคนที่ไปเสพหรือหรือว่า
นี่ต้องดูผลสุดท้ายช่วย
หรือว่าไปเข้าไปใกล้มันแล้วเห็นผลสุดท้ายมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
พอเห็นผลสุดท้ายโอ้มันทุกข์ทรมานอย่างนี้
อืม
พอไปเสพเข้าแล้วมันทุกข์ทรมานมันต้องดิ้นรนกระสับกระส่ายกว่าจะออกจากทุกข์ได้มันเป็นการทุกข์ทรมานมาก พอเห็นผลแล้วเนี่ยเราอยากเป็นไหม
อืม ครับ
ถ้าไม่อยากเป็นก็ต้องป้องกัน
อืม ครับ
ป้องกันด้วยการมีสติโอ้อันนี้คือสิ่งชั่วร้าย
โอ
อันนี้คือ้สิ่งเสพติดอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้คนเกิดความเดือดร้อน
อืม
เราอย่าไปใกล้มันเลยอย่าไปคลุกคลีกับมันเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าป้องกันเหมือนตำรวจป้องกันผู้ร้าย
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องมีมีอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆอาวุธต่างๆอย่างเช่นตำรวจต้องมีปืนมีมีด
ครับ อืม ครับ ครับ
หรือว่าการฝึกร่างกายตัวเองให้เข้มแข็ง
ครับ แล้วเราจะป้องกันกิเลสยังไงครับอาจารย์ป้องกันบาปยังไงไม่ให้เกิดเราใช้มีดใช้ปืนก็ป้องกันบาปไม่ได้ครับ
ทางพระเขาเรียกว่าใช้สติ
ครับ
สัมปชัญญะ
อืม
สติคือมาระลึกรู้ว่าอันนี้มันทำให้จิตใจของเราเศร้าอันนี้มันทำร่างกายของเราให้ทุพพลภาพ
ครับ
เมื่อเรารู้อย่างนี้สติของเรารู้อย่าไปใกล้มันอย่าไปสุงสิงกับมันหรือว่าอย่าไปคลุกคลีกับมัน
อืม อย่าไปใกล้เหล้าอย่าไปใกล้บุหรี่อย่าไปใกล้ยาเสพติด
ใช่
อย่าไปใกล้แหล่งที่เป็นอโคจร
อบายมุข อโคจรต่างๆครับ
อบายมุข การพนันก็รู้ว่าไม่ดีไปทีไรก็อดใจไม่ได้เล่นทุกที
อืม อืม
ก็อย่าไปแถวนั้น
ใช่เพราะนั่นคือวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด
อืมครับ ครับ
สิ่งที่ดีกว่านั้นก็ยังมีอยู่แล้วทำไมไม่ไป
ครับ พระอาจารย์ครับ
ครับ
การป้องกันตัวแบบป้องกันทางโลกป้องกันทางกายยังใช้มีดปืน
อือฮึ
ผาหน้าไม้
ครับ
แต่ไอ้ป้องกันบาปทางใจเนี่ย
อืม
ปืนมีด ก็ช่วยไม่ได้ต้องใช้อะไรครับ
ใช้ปัญญาใช้สติ
ครับ
ใช้สมาธิ
อืม
คือศีลสมาธิปัญญาพวกเนี้ย
ครับ
จะเป็นเครื่องป้องกันใจได้ดีที่สุด
อืมครับ
ถ้าหากว่าเรามีศีล ศีลคือการระงับกายวาจา
ครับ
ไม่ให้พากายนี่ไปสู่ที่โน่นที่นี่
ครับ
รู้จักพูดรู้จักคิด
อืมครับ
ถ้าหากว่าเรามีศีลแล้วมันก็เป็นเครื่องป้องกันระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้ามีสมาธิก็เป็นการป้องกันใจ
ครับ
ไม่ให้คิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านถ้ามีปัญญาก็แยกแยะว่าอันนี้คือเชื้อโรค อันนี้คือวิตามิน
ครับ
เราควรจะเอาวิตามินเข้าสู่ร่างกายอย่าเอาเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกาย
อืมครับ
อันนี้คือวิธีการป้องกันใจ
ครับ
ถ้าหากว่าเราแยกแยะได้อย่างเช่นเรารู้ว่าน้ำมันเย็น
อืม
เราอย่าไปใกล้น้ำมันเย็น ถ้าเอาเท้าแหย่ลงไปมันจะทำให้เท้าชาเท้าแข็ง
ครับ
ถ้าเราแหย่ไปมากๆมันก็ทำให้เลือดไม่เดินแล้วขานี่ก็จะขาด
อืม ครับ
อันนี้คือวิธีการป้องกันรู้แล้วอย่าไปใกล้มัน
ครับ
ไฟก็เหมือนกันมันร้อน เราก็รู้ว่ามันร้อนมันจะไหม้ถ้าหากว่าเราไปใกล้มันมันก็ร้อนทำให้ผิวหนังนี่หยาบกร้านหรือว่าเหี่ยวแห้งไป
อืม ครับครับ
อันนี้เราก็อย่าไปใกล้เพราะฉะนั้นสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้นอกจากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็อยู่กับมันซะเข้าใจมันซะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยู่กับมันให้ได้แต่พยายามป้องกันมันไว้ทุกขณะมีสติ อย่าให้เข้าใกล้
ครับ
คือสติของเราต้องระมัดระวังโอ้นี่เชื้อโรคร้ายอย่าเข้าสู่กายสู่ใจของเราเลย
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เป็นการป้องกันคือเป็นอาวุธของพระพุทธเจ้า
ครับ
คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคืออาวุธชั้นยอด
ครับ
ถ้ามีอยู่ที่ใจของใครแล้วคนนั้นก็ปลอดภัย
อืมครับกราบเรียนถามพระอาจารย์ต่อครับ
ครับ
ว่าบางคนเขาบอกว่ามันระวังได้แค่ตอนอยู่ในวัด พอออกนอกวัดนี่เป็นอีกคนหนึ่งเลยตอนอยู่ในวัดนี่โอ้ยระวังทุกอย่างไม่เหยียบมดไม่ตบไม่ตียุง ไม่ทำผิดศีลแม้แต่ข้อเดียวแต่พอออกไปนอกวัดบอกโอ้โหสังคมโลกภายนอกยุคอะไรโลกโลกาภิวัตน์โซเชียลมีเดียนี่มันดึงไปจน
ครับ
ระวังไม่ทันทำไงดีครับ
ก็เพราะว่าเรามาวัดนี่มากินวิตามินซีเม็ดเดียว
ครับ
ก็เลยป้องกันหนาวไม่ได้ป้องกันโรคไม่ได้
ครับ
เราต้องกลับไปบ้านก็ไปกินอีก
ต้องอีกเม็ดหนึ่ง
อีกเม็ดหนึ่ง
ที่บ้านต้องวิตามินอะไรครับอาจารย์
ที่ วิตามินซีเหมือนเดิมล่ะมันถึงจะเข้มแข็งหมายความว่าเราอย่ามาวัดถ้ามาทำศีลมารักษาศีลมานั่งสมาธิอย่างเดียวกลับบ้านก็ทำได้ความหมาย
อ๋อครับ ครับ ไม่ใช่ที่วัดอย่างเดียว
ใช่เมื่อไปอยู่บ้านเราก็รักษาศีลได้ศีลห้าก็อย่าให้ขาดสิ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สมาธิแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์เป็นต้นหรือไม่ก็แยกแยะปัญญาว่าการที่เรามีความสุขนี่มันเพราะอะไรการที่เรามีความทุกข์เพราะอะไร
ครับ ฮะ
เมื่อเรารู้อย่างนี้อ๋อความสุขมันเกิดขึ้นด้วยการสวดมนต์ความสุขเกิดขึ้นเพราะการรักษาศีล
ครับ
ความสุขเกิดขึ้นเพราะการพิจารณาสังขารว่ามันไม่เที่ยง
ครับ
ลักษณะนี้ก็เป็นการป้องกันแล้ว
ครับ
ถ้าเราหมั่นสวดมนต์บ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆไอ้สวดมนต์ไม่ใช่ว่าสวดที่วัดอย่างเดียวนี่นะสวดที่บ้านก็ได้สวดที่สวนสาธารณะก็ได้สวดที่ไหนก็ได้แค่สวดในใจนั่นก็เป็นภาวนาใหม่แล้วบุญเกิดขึ้นเพราะการสวดมนต์
อืม ครับ
นั่งสมาธิก็เหมือนกันเรานั่งในที่สวนสาธารณะอย่างนี้เราก็นั่งหลับตาพุทโธพุทโธสัมมาอรหังนะมะพะทะยุบหนอพองหนอก็ว่าไปอยู่ในใจของเรามันก็เป็นการป้องกันแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นการป้องกันอย่างนี้ใจของเราก็ไม่คิดในสิ่งที่เสียหาย
อืม
มันก็เข้มแข็งแม้อยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมดีๆหรือไม่ดีมันก็รู้เท่าทันมันจะเหมือนกับ
อืม
safety cut นั่นแหละ
โอ้ ตัดก่อน
ครับ
มันเตือนก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปทำบาป
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราอยู่ในวัด เรากินวิตามิน ก็คือเหมือนกับอยู่ในวัดเราปฏิบัติรักษาศีล แต่พอออกมาแล้วเราไม่ได้กินเลย
ครับ นี่แหละ
ยามันต้องกินต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช
ยาบางอย่างไม่ใช่แบบโอ้ยาครอบจักรวาล
่ อือฮึ
เม็ดเดียวชีวิตนี้ไม่ต้องอีกแล้วไม่ใช่นะครับ ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับเรารับประทานยาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ต้องทั้งในวัดและต้องทั้งนอกวัด
นอก ครับ
ถ้าเราบอกเม็ดเดียวได้ตลอดชีวิตเป็นไปไม่ได้ ไม่มียาไหนเป็นแบบนั้น
ถูกต้อง ใช่
นั้นการฝึกพึงระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น ต้องฝึกทำตลอด ทั้งในวัดทั้งนอกวัด
ใช่
หรือพูดง่ายคือ
อยู่ที่ไหนก็ได้
เป็นงานของชีวิต
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ฝึกได้ทำได้ เพราะว่าระวังไม่ให้บาปเกิด ทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าเราอยู่ในวัดหรือนอกวัดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อย่างที่เรียนถามพระอาจารย์ว่าบางคนเนี่ยโอ้โหบอกว่า ไปอยู่ที่วัดเป็นคนดีมาก
อืม
มีแต่คนชม โอ้โห แต่พอออกจากวัดนี่เป็นคนละคนเลย แล้วก็บอกว่าอ้าววัดไม่เห็นช่วยอะไรเลย ช่วยให้เป็นคนดีแค่ในขอบเขตแค่เฉพาะระยะเวลาสั้นๆ คราวนี้จะถามอาจารย์เพิ่มเติมขยายละเอียดย่อยลงไปอีกครับว่า
อือฮึ
ในวัดถ้ามีการนุ่งห่มแต่งตัวที่รัดกุม มีการพูดการคุยที่สำรวมระวัง เราออกมาอยู่ที่บ้าน ต้องไปที่ทำงานชีวิตคนส่วนใหญ่ทำงานอาทิตย์หนึ่งห้าวัน
ครับ
แต่งตัวก็แต่งอีกแบบพูดจาก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมด จะพึงระวังยังไงดีครับ
เราก็ต้องรู้สถานที่รู้กาลเทศะ ถ้าเราไม่รู้กาลเทศะเราก็ทำตัวไม่ถูกอย่างเช่นเรามาประเทศหนาวเราจะไปใส่เสื้อผ้าบางๆได้ยังไง
ครับ ครับ
มันก็ป้องกันไม่ได้เมื่อป้องกันไม่ได้แล้วคุณเป็นอะไรล่ะคุณไม่รู้
อืม ครับ อืม
แล้วคุณก็เกิดความทุกข์แล้วคุณก็หนาวสั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะช่วยคุณได้อย่างไร
ตอนนี้สั่นหรือยังครับ
ยังครับเพราะว่าเรามีเครื่องป้องกันที่ดีเพราะฉะนั้นเรารู้สถานที่รู้การเวลารู้บุคคลรู้ชุมชน
ครับ อ๋อครับ ครับ
อันนี้จะเป็นการป้องกันเราเนี่ยให้รู้จักรับผิดชอบตัวเอง
รู้สถานที่
รู้สถานที่สถานที่นี่เป็นวัดหรือว่าเป็นบ้านหรือเป็นโรงเรียนหรือเป็นโรงแรมเราต้องรู้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
โรงแรมเราควรแต่งตัวอย่างไรบ้านควรแต่งตัวอย่างไรวัดควรแต่งตัวอย่างไรเราก็ต้องรู้สถานที่
เออ ครับ รู้กาลเวลาครับ
รู้การเวลาเวลานี้เวลาเช้าทำยังไงเวลากลางวันทำยังไงเวลามืดทำยังไง
อืม
ถ้าไม่รู้การเวลาเราก็ทำตัวไม่ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้การเวลาด้วยรู้ชุมชนชุมชนเขานี่ชุมชนชุมชนวัดชุมชนนอกบ้านชุมชนโรงแรมชุมชนงานศพหรือว่าชุมชนแต่งงานเราต้องรู้พอรู้แล้วก็แต่งตัวให้มันถูกอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้กาลเทศะ
อืมไปวัดก็ต้องแต่งตัวแบบหนึ่ง
ใช่
ไปงานศพก็ต้องแต่งตัวแบบหนึ่ง
ใช่
ไปงานมงคลก็ต้องแต่งตัว
อืม
แบบหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าทำแบบนี้ได้แล้วก็จะช่วยพึงระวัง
ใช่
ไม่ให้บาปนั้นเกิดขึ้น
ถูกต้อง เราก็สบายใจด้วยเพราะรู้ว่าโอ้วัดคนแต่งตัวอย่างนี้แต่ถ้าไปวัดแต่งตัวอีกแบบหนึ่งคนทั้งหลายก็โอ้คุณมาจากไหนคุณมาจากขั้วโลกไหนเนี่ย
ครับ
มันก็เราต้องศึกษาเพราะว่าอยู่ในโลกนี้ต้องศึกษา
อืม ครับ
ศึกษาคือเรียนรู้วัฒนธรรมอย่างมาประเทศนอร์เวย์เราศึกษาวัฒนธรรมเขาเขาเป็นคนเรียบง่าย
อืม
อย่างเขามีรูปปั้นเขาจะไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์บ่งบอกว่าทุกคนเกิดมาจากตัวเปล่าๆ
ครับ
เมื่อตายก็ตายไปเปล่าๆแล้วจะไปปรุงแต่งอะไรมากมายเขาว่าอย่างนี้
อืม ครับ
เมื่อเขาไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายเขาก็มีความสุขเขาก็มีความสบายใจได้
อืม
อย่างนี้บ่งบอกว่าวัฒนธรรมเขารู้อย่างนี้เขาเป็นมาอย่างนี้
อืม ครับ
เมื่อเรามาอยู่ต้องเรียนรู้เขา ถ้าหากว่าเขาเป็นอย่างนี้เราแต่งตัวอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ถูกเขาจะมองว่าโอ้เผ่าพันธุ์ไหนเนาะอยู่ขั้วโลกไหนเนาะอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ครับ แล้วเวลาที่เราไปต่างที่ต่างทาง
ครับ
ต่างวัฒนธรรม
ครับ
บางทีมันอาจจะมีช่อง
อืม
ทำให้เราสามารถที่จะทำบาปได้ เช่น วัฒนธรรมบางอย่างเขาอาจจะเปิดกว้างในบางเรื่องที่เราไม่เปิดอย่างเงี้ยครับเราควรจะต้องพึงระวังไงครับนั้น
ใช่ ก็ ต้องศึกษาว่าการที่เรามาอยู่วัฒนธรรมนี้เรามีช่องมีโอกาสจะทำ
อืม อย่างเช่นอาจารย์พระครูเนี่ย
แต่เราก็ไม่ทำ
มาต่างประเทศเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเป็นพระ
ใช่ อืม
มาถึงเขาก็จะมาจับมาลูบมาคลำ มากอดมาหอมเนี่ย
ครับ
นี่มัน มันเป็นอย่างนั้น ต้อง ต้องพึงระวังไงครับ
เราก็ต้องรู้ตัวเราเองว่าเราเป็นใคร
ครับ
เราเป็นพระหรือเป็นโยม
อา
เราอยู่ในฐานะที่ทำได้หรือไม่ได้
ครับ
เราต้องรู้ว่าเรามีศีลป้องกันนะ
ครับ
เราเป็นพระเราต้องมีระเบียบปฏิบัติอย่างพระ
อืม
ถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกแสดงว่าคุณเป็นพระไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
คุณไม่รู้ว่าพระคืออะไร
อืม
ดังนั้นเราเป็นโยมเราเป็นโยมแบบไหนอ่ะโยมที่อยู่ในวงการขี้เหล้าเมายา หรือว่าวงโยมที่เล่นการพนันหรือว่าวงโยมที่เอาแต่เที่ยวเตร่อันนี้มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ชักจูงชักใยให้ไปสู่อบายมุขได้
อืม
เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วคนที่เล่นประจำเป็นยังไงคนที่เสพยาเสพติดเป็นประจำเป็นยังไงผลสุดท้ายเป็นยังไง
ใช่ ๆเมื่อ
ทีนี้ถ้าเราไปทำอย่างนี้ ผลสุดท้ายของเราก็ไม่ต่างกับเขา
อืม
ลักษณะนี้ครับ
จริงครับ เมื่อวานไปย่านหนึ่งครับ
ครับ
ตอนที่อาจารย์พระครูบอกว่าหิวน้ำ ไปแวะย่านย่านหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ไปแวะนะ ซื้อน้ำนะย่านนั้นเป็นย่านของคนที่ไม่ค่อยดีอยู่
ครับ อืม
พอเข้าไปมันรู้สึกเลย อาจารย์พระครูบอกว่า อยู่ตรงนั้นนานๆแล้วโอกาสที่มันจะมีความเสี่ยงสิ่งที่ไม่ดีบาปอกุศลจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดได้ เพราะนั้นมันเป็นศูนย์รวมของ ของอบายมุข
ครับใช่
ของของ ของสถานที่ที่ไม่ดีก็จะมีคนที่ไม่ดีไปอยู่ตรงนั้น
อืม ถูกต้อง
เมื่อสองอย่างนี้อยู่รวมกันก็เป็นโอกาสทำให้เราเนี่ย จิตเราเนี่ยมันจะคล้อยตามไปทำให้บาปนั้นเกิดได้ ดังนั้นมีโอกาสผมว่าเราต้องหลีกเลี่ยงใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ที่พระองค์ตรัสว่าที่อโคจรเนี่ยเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงและอย่าเข้าไป
อืม
อย่าไปอยู่ในที่นั้นไม่ว่าจะสั้นหรือยาว บางคนบอกไปแป๊บเดียวแต่บางทีแป๊บเดียวในที่อย่างนั้นก็อันตรายใช่ไหมครับเกิดเผลอใจไปแป๊บเดียวมันก็เสียไปทั้งชีวิต
ใช่
ผมเห็นคนแต่งตัวเหมือนพวก ค้ายานะฮะ ลักษณะ ต่างๆเนี่ยดูแล้วมันทำให้เราเห็นเลยว่าคนที่หลงผิดทางเนี่ย มันทำให้ชีวิตเขา ตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีกับเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยย่านที่ดีอย่างที่ที่เราเห็นกันคนเดินไปออกกำลังกายใส่ชุดวิ่งกันหน้าตาสดใสยิ้มแย้มเบิกบานคนพวกนั้นเขาจะมีอาการระแวงระวังครับอาจารย์
อือฮึ อือฮึ ครับ
เราเดินไปเนี่ยเขาจะไม่สบตาเรา
ครับ
ตาเขาจะหันไปทางอื่นมองไปทางอื่นเหมือนใจเขาไม่สบายเหมือนคนเคยทำบาปเนี่ยจะไม่มีความบริสุทธิ์ใจ
ใช่
เมื่อมีความบริสุทธิ์ใจก็จะลอกแลกอยู่อย่างนี้
อือฮึ
นั้นผมคิดว่าเราเลือกสถานที่ที่ดี เรารู้ว่าเราควรจะไปที่ไหนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอบายมุขไปและสุดท้ายก็สรุปว่าการรับประทานวิตามินเนี่ย
อือฮึ
นอกจากไปรับประทานในที่ที่ดีคือในวัดแล้วกลับมาที่บ้านต้อง
รับประทานต่อ
รับประทานต่อเนื่องก็คือ
แล้วก็ทำต่อเนื่องด้วย
ทำความดีต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกเพศทุกวัยนะครับก็จะทำให้เรานั้นพึงระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นทั้งที่วัดที่บ้านแล้วก็ ที่ทำงานวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระครูปลัดมงคลวัฒน์เป็นอย่างสูงที่เมตตาให้ข้อคิดกับเราในวันนี้กราบนมัสการขอบคุณครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยโสภณ มาร่วมใส่เสื้อระลึกถึงแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพื่อแสดงพลังของลูกๆกันทั้งแผ่นดินนะคะ
โอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ทดแทนบุญคุณบิดามารดา ด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา และฝึกฝนตนเองตามหลักพุทธธรรม เป็นโอกาสอันดีที่น้องๆนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ จะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสามเณรและศีลจรินีน้อย ในช่วงปิดเทอมใหญ่นี้ ณ วัด พระรามเก้ากาญจนาภิเษก